สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหนุ่มห้าวซิ่งมอเตอร์ไซค์เที่ยวเขาค้อจู่ๆก็ลุกขึ้นรำแต่คนซ้อนนั่งชิลกำลังเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันสนั่นโลกออนไลน์หลังจากเพจ เฟซบุ๊ก ชื่อผอ.หญิงล้วนได้โพสต์คลิปพร้อมทั้งระบุข้อความสั้นๆว่าสดกว่าทริปน้ำไม่อาบก็ต้องพี่แกแล้วซึ่งดูแล้วอันตรายสุดๆบนท้องถนนโดยในคลิปวิดีโอเผยให้เห็นชายคนหนึ่งที่กำลังขับขี่รถจักรยานยนต์ซึ่งมีหญิงสาวคนหนึ่งนั่งซ้อนท้ายขณะที่ชายคนดังกล่าวไม่สวมเสื้อใส่แต่กางเกงขายาวตัวเดียวขับขี่แบบหวาดเสียวบางครั้งก็ยืนปล่อยมือทำลักษณะท่าทางแปลกๆใครจะแปลงร่างเหมือนหนังการ์ตูนญี่ปุ่นบางครั้งก็ร่ายรำแบบรำไทยในขณะที่หญิงสาวที่นั่งซ้อนมาด้วยนั่งเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นสร้างความหวาดเสียวและหวาดกลัวว่าจะเกิดอุบัติเหตุแก่ผู้พบเห็นเป็นอย่างมากแน่นอนว่าหลังจากที่โพสต์ดังกล่าวถูกโพสต์ออกไปก็มีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นซึ่งส่วนมากจะมีความเป็นห่วงคนที่นั่งซ้อนท้ายมากกว่าอีกทั้งเส้นทางดังกล่าวเป็นถนนสายลมสักเขาค้อช่วงบริเวณถนนลอยฟ้าซึ่งเป็นจุดชมวิวโดยด้านหลังจะมองเห็นวิววัดพระธาตุผาซ่อนแก้วอย่างสวยงามพร้อมกันนี้ชาวเน็ตบางส่วนก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าผมว่าเต็มครับเต็มมากด้วยบางก็ว่าเมียชินแล้วบางก็บอกว่าใจเมียต้องนิ่งมากบางก็บอกว่าน่าจะมีบ่อยดูจากอาการคนซ้อนบางคนก็บอกว่าสุดหลอนก่อนจะมาสุดซอยบางคนก็บอกว่าเมียก็ใจสู้เนาะยอมยอมเป็นผมถอยครับไม่เอาชีวิตไปเสี่ยงในขณะที่บางคนบอกว่าเมียเขาโดนของมาเหรอคะนิ่งเชียวขอขอบคุณข้อมูลจาก tnews ขอบคุณค่ะ